โอเคสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผม BD Service เรามีเทคนิคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้เชฟโรเลตรุ่น AVEVO นะครับผมก็ที่จริงหลายๆตัวหลายๆรุ่นเลยนะครับผมผ้าเบรกล้อหน้าก็จะใช้เป็นแบบ เบรกดิสนะครับผม ทีนี้เรามาดูใกล้ๆ ตัวผ้าเบรกเนี่ยถ้าหากว่าเราขับไปสักระยะหนึ่งเราก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมครูคราครูคราครูคราก็คือผ้าเบรกมันหมดนะครับผม พอผ้าเบรกหมดทีนี้มันจะไปกินจานตัวนี้นะครับ มันจะไปกินจานตัวนี้ นะครับผมซึ่งมันอันตรายนะครับถ้าหากว่าเราใช้ไว้แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ มีเวลาว่างก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนไม่ยากครับผมเดี๋ยว BD นะครับจะพามาให้ดูง่ายๆคร่าวๆเลย อันดับแรกเราถอดล้อนะครับถอดล้อยกเยก่อนนะครับ ยกล้อรถขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ ถอดล้อออกเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเห็นเราจะได้ทำงานได้คล่องขึ้นนะครับผมเสร็จทีนี้ มันมีอยู่นิดเดียวจริงๆครับผม เพื่อนๆครับเพื่อนๆสามารถทำเองเปลี่ยนเองได้เลยนะครับยิ่งถ้าเป็นรุ่นนี้โคตรง่ายง่ายมากๆครับผมก็ผ้าเบรกก็สั่งซื้อใน Lazada Shopee ออนไลน์ทั่วไปได้เลยนะครับผมก็ ราคาก็อยู่ในหลักร้อยนะครับ อันนี้ซื้ออย่างดีมานะครับผมก็700กว่าบาทนะครับผม แล้วก็ทีนี้เราก็มาตรงนี้เลย นะจะพาเพื่อนๆมาดู ไอ้ที่บอกว่าง่ายแล้วอยากจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ เราถอดล้อออกเสร็จสับเรียบร้อย เราคลายน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง เห็นไหม คลายน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งตัวเดียวเลยครับผมเสร็จปุ๊บคลายออกหลุดเลยแล้วก็ ยก นะครับตัวนี้ แล้วก็เราก็ คลายด้านบนหน่อยหนึ่ง ทีนี้เราก็ยกขาตัวนี้ออกมาได้เลยครับ ยกขาออกมาได้เลย ถอดเบอร์12แป๊บนึง โอเคนะครับผมก็ผ้าเบรกตัวนี้ที่เราจะถอดให้ดูก็ประมาณนี้ น็อตธรรมดาทั่วไปเลยนะครับผมขันออกทางด้านซ้ายอยู่แล้ว นะน็อตตัวนี้ ที่เราจะถอดออก ตัวเดียวเลยครับ ตัวเดียวเลยกับผ้าเบรกนะครับแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นมา ง่ายมาก นะครับผม แล้วก็ ใช้ ตัว C นะครับ เอาแผ่นเดิมนะครับผ้าเบรกแผ่นเดิมเลย แล้วก็ใช้ตัว C ตัวนี้ดันเข้าไปเรื่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆ ให้ได้ระยะพอดีกับที่มันจะลงไปนะครับผม ส่วนไอตัวผ้าเบรกเก่าที่เราจะงัดออกก็นี่แค่นี้เองครับเนี่ย เพื่อนๆครับ แค่นี้จริงๆเลย นะครับเพื่อนๆก็เปลี่ยนใส่กลับอันใหม่ แค่นั้น
เหมือนกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อไหมคะรถยนต์
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ก็จะใช้จานดิสก็ประมาณนี้บางตัวก็มีลูกสูบ2ตัวก็ดันเหมือนกันทำวิธีการเดียวกันเลยแล้วก็ใส่กลับ จำไว้ว่าคลายน็อตตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ด้านบนก็ คลายไว้หลวมๆหรือถ้ายกได้แล้วไม่ต้องคลายก็ได้ครับ นะแล้วก็ใส่กลับ
อันนี้เป็นเทคนิควิธีง่ายๆนะคะที่ ทุกคนก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเข้าอู่หรือว่าเสียค่าใช้จ่าย ที่บานปลายกว่านี้นะคะส่วน
ใช่
อะไหล่เนี่ยเราก็สั่งซื้อทางออนไลน์ได้ไม่ว่า Shopee Lazada นะคะ
Shopee Lazada ได้หมดครับ ช่วยกันประหยัดครับช่วย
ช่วยลดต้นทุนด้วยค่ะลูกค้า โอเคค่ะ
ให้ระยะพอดีกับแผ่นเบรกแผ่นใหม่นะครับผ้าเบรกแผ่นใหม่ก็เสร็จสับเรียบร้อยพอได้ระยะพอดีก็ใส่กลับ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผมทีนี้เราก็ ประกอบกลับได้เลย เรียบร้อยไม่ได้มีอะไรยาก ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเลยนะครับผมก็วันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอยากจะแบ่งปันทริคเล็กน้อยๆ ช่วยท่านประหยัดได้เยอะเลยนะครับผมก็ผ้าเบรก หลักร้อยครับ เราก็ทำเองได้เลยต่อล้อถ้า ท่านใดมีข้อสงสัยหรืองงตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ BD-Service ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย